สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะคลิปนี้เนาะก็จะสอนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรนะคะ ก็คือการหาค่าที่เป็นค่ากลางนะคะ ทางสถิตินะคะ อีกหนึ่งวิธีเนาะ วิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราได้ตัวเลขมาหลายๆตัวเนาะหรืออาจจะเป็นคะแนนสอบของนักเรียนแบบนี้แล้วเราต้องการที่จะหาค่าเฉลี่ยนะคะ ซึ่งจะมีแค่เพียงตัวเดียวเนาะว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ วิธีการหานะของค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือเราจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบวกรวมกันเนาะจากนั้นเนี่ยให้หารนะคะ กับจำนวนข้อมูลที่มีนะคะเรามาดูทำกันดูเลย อันนี้ก็คือวิธีทำก็คือนำตัวเลขทั้งหมดมาบวกรวมกันก็จะเป็น2บวก2บวก1บวก5บวก7บวก11บวก15แล้วก็บวก9นะ จากนั้นนะคะก็ทำการหาร หารด้วยอะไรหารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ เราก็มาดูเลยว่า มามีข้อมูลเนี่ยทั้งหมดกี่จำนวนมีกี่จำนวนคะ1 2 3 4 5 6 7 8มี8จำนวนใช่ไหมเราก็หารด้วย8แบบนี้นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มบวกกันเนาะ2บวก2ก็เป็น4 4บวก1ก็เป็น5ใช่ไหม5บวก5เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก11เป็น28ถูกไหมคะ28บวก15ก็เป็น43ถูกไหม43บวก9ก็เป็น52ใช่ไหมคะ52ตรงนี้เราก็จะได้เป็น52ส่วนด้วย8นะคะเราก็หารเลยเอา8หาร52เนาะ ข้อนี้มันจะตอบไม่เป็นจำนวนเต็มเนาะก็จะตอบเป็นจุดทศนิยมก็คือ52หาร8เนี่ยมันจะอยู่ที่ 6.5 นั่นเองนะคะ 6.5 เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตัวเลขชุดนี้ก็คือ 6.5 นั่นเองค่ะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์เนาะให้กับเพื่อนๆเนี่ยหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันเป็นนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะทบทวนอีกครั้งก็คือการที่นำเนี่ยตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมาบวกรวมกันเนาะแล้วก็หารด้วยจำนวนตัวเลขนะคะเอาไว้คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมาสอนการหาเกี่ยวกับฐานนิยมกับค่ามัธยฐานกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย